สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Telegram กันอยู่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวให้กับบัญชี Telegram ของเรานะคะอ่าขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากเดี๋ยวเราเข้ามาที่แอปกันเลยนะคะ คลิกมาที่ Telegram นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ปุ้ยก็จะบอกวิธีการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวในเบื้องต้นของบัญชีเราก่อนนะคะ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่ Telegram แล้วใช่ไหมคะ ให้เรามาที่ขีดสามขีดด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็มาที่เมนูตรง Setting ตรงนี้นะคะ เลือกเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ เราจะเจอคำว่า Privacy and Security ตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกตรงนี้ค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูแต่ละเมนูนะคะ ที่เราจะมาตั้งค่ากัน ตัวนี้นะคะ Phone Number ตัวนี้ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ใครสามารถเห็นหมายเลขโทรศัพท์ของเราได้ใช่ไหมคะ ก็จะมีให้เราเลือก สาม ฟังก์ชันด้วยกันก็คือทุกคน แล้วก็อันนี้ก็คือผู้ติดต่อหรือว่าคนที่เป็น contact กับเราในบัญชีแล้วค่ะ คือเป็นเพื่อนกับเราในบัญชี Telegram แล้วค่ะ อันนี้ก็คือ nobody ก็คือไม่สามารถที่จะให้ใครเห็นได้ ถ้าเพื่อนๆต้องการความเป็นส่วนตัวก็ให้เรามาเลือกตรง nobody นะคะ อ่าต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ ใครที่สามารถหาเราจากหมายเลขโทรศัพท์ได้ใช่ไหมคะ ให้เรามาเลือกที่ My Contact นะคะ ถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ ก็สำหรับฟังก์ชันนี้ก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ เดี๋ยวให้เรา back ออกไปนะคะ อ่า ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ Last seen and online นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวคลิกเข้าไปนะคะ อันแรกเลยก็คือใครที่สามารถเห็นเราออนไลน์เมื่อครั้งล่าสุด ก็เวลาเราออนไลน์ใช่ไหมคะ สถานะของเราจะขึ้นมาว่าเราออนไลน์ไปเมื่อไหร่ วันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการให้ใครเห็นก็มาเลือกที่ nobody นะคะ อ่า ฟังก์ชันนี้ก็จะมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยว back ออกไปนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ forward message อะค่ะ ก็ให้คลิกเข้าไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าเวลาเพื่อนๆใช่ไหมคะ ของเราเขา forward ไอ้เจ้า message ของเราอะค่ะ จากบัญชีเราใช่ไหมคะ มันก็จะมีบัญชีเราติดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นชื่อบัญชีเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตรงชื่อที่เป็นบัญชีเราตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมีลิงก์ที่สามารถคลิกเข้ามาที่บัญชีของเราได้นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการให้ใครก็ตามค่ะที่สร้างไอ้ตัวลิงก์จาก Account ของเราตัวเนี้ยเวลาที่ forward message ของเราใช่ไหมคะ ก็ให้เรามาเลือกที่ nobody ตรงนี้นะคะ เพื่อความเป็นส่วนตัว อ่า ฟังก์ชันนี้ก็จะมีแค่นี้ เดี๋ยว back ออกไปนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัว call ตัวนี้นะคะ ก็ให้เราเลือกนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นใครที่สามารถโทรหาคุณได้ ก็แล้วแต่ว่าเราต้องการความเป็นส่วนตัวในระดับไหน ถ้าไม่ต้องการให้ใครโทรมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ nobody อ่า เดี๋ยว back ออกไปนะคะ ต่อมาก็จะเป็นกรุ๊ปตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวลองเลือกเข้าไปนะคะ อันนี้ก็จะหมายถึงว่าใครที่สามารถ add เราเข้ามาที่กรุ๊ปแชทได้ใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการความเป็นส่วนตัวก็มาเลือกตรงนี้นะคะ My Contact ก็คือเฉพาะเพื่อนใน Contact ของเราอะค่ะ ก็สำหรับการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยในเบื้องต้นก็จะมีอยู่ประมาณนี้ค่ะสำหรับแอป Telegram ค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ